ระบบบังคับทิศทางรถทำงานผิดปกติ
เราก็มาต่อคลิปที่สามกันเลยนะครับเพื่อนๆพอดีเมื่อกี้คลิปมันจะยาวไป
ทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้ก็เลยตกลงไปบริเวณในคลอง และถ้าเกิดไปดูเนี่ยทางด้านของอียิปต์เองเนี่ยอุบัติเหตุการจราจรนั้นเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติเลย
เดี๋ยว นี่นะครับ
เขาบอกว่าถนนหนทางของเขาเนี่ยนะคะได้รับการดูแลให้ตรงตามมาตรฐานความปลอดภัย
ถ้าแจ้งว่าไฟโอซีมันติดนะ ไฟโอซี ติดแล้วทีนี้ ผมก็ได้เปลี่ยนไดโอดชุดนี้ไปนะครับนี่ ชุดนี้ไปครับ สี่ตัวนะทั้งหมดมันมีสี่ตัว ไปเรียบร้อยนะครับ ตัว จี บี ที นะครับ ไปเรียบร้อยแล้วก็ เอาของใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบน็อต ประกอบน็อตทุกตัวใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่เราจะลองเครื่องเมื่อกี้ผมก็ลองดูแล้วครับใช้ได้โอเคอยู่ ทีนี้ว่า เราจะลองเครื่องอีกทีนึงนะครับว่า ไฟ โอ ซี ติดไหมไฟหกสิบห้าโวลต์ออกไหมตัวนี้แล้วก็เร่งแอมตัวนี้ขึ้นไหมนะครับเราก็จะมาลองดูกันนะครับ มิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มขั้นตอนที่แรกที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับผมต้องต่อเข้า ให้มันผ่านหลอดไฟตัวนี้นะต่อต่อเข้าตรงนี้ก่อนนะครับขั้นตอนแรกๆนะก่อนที่เราจะเสียบไฟปกตินะเราต้องต่อตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกๆเพราะว่าเราป้องกันเผื่อมัน พลาดอะไรมาสักอย่างเครื่องมันจะได้ไม่ต้องระเบิดนะครับ ถ้าเราต่อตัวนี้นะแต่ถ้าเราต่อตัวนี้ปุ๊บ ถ้าเราพลาดอะไรสักอย่างมันก็จะเครื่องก็จะกระทุระเบิดเลยนะครับทำให้ จากเสียน้อยกลายเป็นเสีย กลายเป็นเสียมากนะครับแทนที่มันเสียอยู่แล้วเข้าใจครับเข้าใจว่ามันเสีย แต่ทีนี้ว่าจากมันที่มันเสียน้อยมันกลายเป็นเสียมากทำให้เรา แทนที่จะได้กำไรกัดขาดทุนเข้าเนื้อไปเลยนะครับเราก็ใช้ปลั๊ก ตัวนี้เสียบนะครับเสียบตรงที่หลอดนี่นะครับ เสียบ โอเคเสียบเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งมิเตอร์ไปที่ ดี ซี สองร้อยห้าสิบนะครับถ้าจะตั้งห้าสิบมันคงไม่พอนะครับเพราะว่ามันตั้งหกสิบห้าโวลต์ อ่าโอเคนะครับเปิดสังเกตว่าไฟ โอ ซี ตัวนี้ติดไหมครับนะเปิดเครื่องหนึ่งสองสาม ปุ๊บอ่าพัดลมหมุนครับไฟ โอ ซี ไม่ติดนะ ไฟ โอ ซี ตัวนี้ไม่ติดสีเหลืองนั่นนะครับแต่ว่าไฟสีเขียวนี่ติดก็โอเคเครื่องทำงานนะครับเปิดปุ๊บอ่านะโอเคครับ ทีนี้เราก็ เออผมลืมบอกเพื่อนๆนี่นะครับมันจะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยผมเสียบตรงนี้นะเสียบตรงนี้นะ แล้วไฟมันก็จะออกแบบนี้นะครับเวลาผมเปิดเครื่องนะ ครับไฟก็จะติดแน่ๆค่อยๆเรียรีรีรีดับๆลงนะครับนี่ตัวนี้นะ ดับลงก็แสดงว่าเครื่องทำงานนะครับเครื่องเครื่องปกตินะครับเครื่องไม่เสียทีนี้เราก็เมื่อเรารู้อย่างนั้นเราก็เสียบ ตัวนี้เลยทีนี้ ตัวนี้เลยครับแล้วเราก็วัดไฟดูครับ ไปดูเปิดหนึ่งสองสามครับอ่าไฟออกเต็ม steam เลยครับ หกสิบห้าโวลต์เพื่อนๆดูเข็มมิเตอร์นะครับ ดูเข็มมิเตอร์นะ หนึ่งสองสามเอ๊บอ่านะครับหกสิบห้าโวลต์ออกเต็มเลยครับ แล้วตัวนี้เราก็ปรับได้นะครับตัวนี้ตัวนี้ปรับได้ ข้างหน้านี้นะครับปรับได้ปกตินี่ครับ เปิดปึ๊บอ่าไฟ โอ ซี ไม่ติดปรับแอมป์ได้ปกตินะครับก็แสดงว่าเครื่องใช้งานพร้อมส่งครับนี่ พร้อมส่งเครื่องให้ลูกค้า โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงจะจบลงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบใจก็กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มีเล็กๆน้อยๆเราก็อธิบายให้กันฟังนะครับเพราะว่า เรามาในสายอาชีพนี้แล้ว ไม่ต้องกักครับเรื่องวิชาใครรู้มากก็ สอนมากใครรู้น้อยก็สอนน้อย ใครไม่รู้เลยใครไม่รู้เลยก็ฟัง บุคคลที่เขารู้นะครับเราก็จะได้ ไม่ไม่พลาดนะครับไม่พลาดกับการทำงานของเราเพราะงานในพวกนี้มันเป็นงานบริการนะครับ ทำพลาดครั้งเดียว ลูกค้าลูกค้าหายไปสิบคนเลยนะครับพลาดครั้งเดียวลูกค้าหายไปสิบคนแล้วถ้าเกิดว่าพลาดสิบครั้งลูกค้าหายไปเลย ร้อยคนนี่มันโอ้มันหนักใจอยู่นะครับไม่ใช่ว่าคนทั้งตำบลทั้งอำเภอทั้งหมู่บ้านเขาจะมาซ่อมเราทุกคนนะครับจะมาซ่อมที่เราทุกคน เขาก็มีกระจงกระจายเออช่างนี้ ซ่อมไม่ถูกใจไปช่างโน้นช่างโน้นซ่อมไม่ดีมานี่ดีกว่า ต่างคนต่างพูดกันต่างคนต่างเอ่อเป็น เขาเรียกอะไรเอ่อมีบางคนก็รักเรามีบางคนก็เกลียดเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจนะครับงานพวกนี้และที่สำคัญที่สุดอย่าพลาดครับอย่าพลาด อย่าพลาดให้ได้เลย สมมติว่ามีร้อยมีร้อยเปอร์เซ็นต์พลาดสักหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นี่ก็ก็โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าพลาดถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้โห ไปกันหมดเลยแล้วครับงานรับรองเลยไปไม่รอดแน่ หากินไม่ได้แน่ต้องไปแบกปูนฉาบปูน ทำงานก่อสร้างยิ่งแบบผมแล้วยิ่งไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าขาเดินไม่ได้นะครับก็ต้องกระเถิบกระเถิบไปคานอยู่ตามนี้นะครับตามบ้านนี่แหละตามร้านนี่แหละห้องเช่านี่แหละเนาะ โอเคครับเพื่อนๆพูดมากก็ยาวไปสรุปง่ายๆก็คือเครื่องตัวนี้ผ่านนะครับเครื่องตัวนี้ผ่านผมก็จะ โทรตามลูกค้ามาเอางานนะครับเครื่องเขาเรียบร้อยแล้วใช้ได้ปกติ เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยบ๊ายบายครับไปแล้วจ้าสวัสดีครับช่างบ้านนอกช่างหอยครับผม